I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ เดี๋ยววันนี้พามา เปลี่ยนหลอดวาล์ว ก็ตัวนี้เป็นฝาของ 110i นะครับ ของช่างถือมาบอกว่าทำงบประหยัดนะครับ ซึ่งหลอดวาล์วมันหลวมนะครับ หลวมนะ นี่ขนาดแค่เป่าฝุ่นออกก็หลวมแล้วนะครับ ยังไม่ได้ล้างคราบเขม่าเลยนะครับ แต่วาล์วไม่เปลี่ยนนะครับ ผมก็เลยขัดดูนะครับ ดูหน้าสัมผัสมัน ผมก็แจ้งไปว่า ID เนี่ยน่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เพราะว่ายังเนียนยังอะไรอยู่ นะครับ แต่ว่าเสียองศาไหมก็เสียนิดหน่อยนะครับ ไอเสียก็ มีรอยตามดนะครับ ก็น่าจะต้องไปบดเอานะครับ ถ้าจะใช้วาล์วตัวเก่า ช่างก็เลยว่างั้นเปลี่ยนแค่หลอดนะครับ ว่าทำงบประหยัดโอเคมา เดี๋ยวเราเปลี่ยนแค่หลอดกัน ก็ตอกหลอดออกเลยนะครับ ตอกหลอดออกหลอดเดิมบอกนะครับ เอามาแล้วหลอด เสียเรียบร้อยนะครับหลอด โอเค ต่อไปก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะ ใส่หลอดวาล์ว ใส่หลอดวาล์วใหม่ใส่หลอดวาล์วใหม่ ใส่ดีเสียก่อนก็ได้นะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ตอกเข้าไปเลย หลังหลอดอยากได้เท่าไหร่ก็ วัดเอาได้เลยนะครับวัดเอาได้เลย เราใช้หลังหลอดเท่าไหร่หรืออยากได้เดิมๆหรือแบบไหนก็ จัดได้ตามที่เราต้องการเลยนะครับ อันนี้ฝารถเดิมนะครับ ก็ใช้ประมาณสัก10ก็พอ นะครับ หลังหลอดความสูงของมัน เรียบร้อย เสร็จแล้ว ต่อไปก็จะทำการ reamer หลอดนะครับ reamer หลอดวาล์ว ก็เริ่มที่เบอร์ 4.96 ก่อนเหมือนเดิมนะครับ วาล์วเราใช้เป็นวาล์วเก่า มัน จะเล็กกว่าวาล์วที่เบิกมาใหม่นิดนึงนะครับ เพราะว่ามีการใช้งานไปแล้วนะครับ มีการสึกหรอจากการใช้งานนะครับ มือใส่สว่านมือ เหมือนเดิมแล้วแต่ความถนัดของเรา ขออนุญาตใช้เท้าจับนะครับถนัดกว่า ถนัดกว่าใช้ปากกานะครับ โอเคแล้วก็ใส่วาล์วดูนะครับ ยังแน่นอยู่ ดีละดียังไม่ลงโอเค ก็ขยับเบอร์ต่อไปครับเป็น 4.97 ถ้า 4.96 ไม่ลงก็ขยับ 4.97 ไล่ทีละเบอร์นะครับอย่าเร่งรีบนะครับอย่าเร่งรีบ เร่งรีบคิดว่าน่าจะต้องไปอีก2ไซส์3ไซส์ ทีนี้ถ้าริมไปแล้วมันรวมมันก็ต้อง ได้เปลี่ยนใหม่อีกรอบนะครับเสียนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าวู่วาม เบอร์แรกจะลงยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเบอร์ต่อไปเนี่ยจะริมง่ายละ ริมง่ายกว่า เบอร์อื่นๆแล้ว ไม่ต้องไปกดไปแทงนะครับปล่อยให้มันไหลลงไปเลย นะครับอันนี้ก็จะได้แล้วตัวไอเสีย ไอเสียคือได้แล้วครับมาดูไอดี ยังไม่ลงนะครับไอดียังฟิตอยู่นะครับเดี๋ยวต้องเอาหลวมกว่านี้ ก็เบอร์ต่อไปเลย 4.98 เบอร์นี้น่าจะลงได้เลยนะครับคิดว่า ใส่ดู เรียบร้อย เสร็จแล้ว อันนี้วาล์วงัดนะครับวาล์วงัด นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เช็คดูวาล์วกลมไหม นะครับ กลมสวยงาม โอเคนี่ เป็นหลอดวาล์วเก่ามันก็ใช้ได้นะครับเปลี่ยนหลอด ก็ริมตามเบอร์วาล์วเก่าเลยนะครับไม่มีอะไร ยุ่งยากแค่นั้นเองนะครับ ไปเดี๋ยวผมพาไปปาดบานต่อ นะครับ